คุยกันไหม <laughs> วันนี้เน้นตอบคำถาม เน้นตอบคำถามตลอด ใครติดข้องเรื่องสภาวะ ในการปฏิบัติสภาวะทางกายส่วนมาก เรื่องสภาวะทางกายเรื่องลมเรื่องอะไรสงสัย ถามเข้ามาได้ วันนี้จะเปิดโอกาสให้ไม่ชีด้วย มีไมค์ลอยไหม นี่การสนทนาธรรมมันต้องถามตอบถามตอบ มันจะได้เกิดความรู้ บางทีคนที่อยู่ข้างนอกก็ไม่กล้าถามเนี่ยหรือไม่รู้ไม่เข้าใจที่จะถามยังไง ไม่ชีเราที่สงสัยอะไรก็ถามได้ ถ้ายังไม่มีคำถามก็จะพูดเรื่องบุญเรื่องทานอะไรไปก่อนเนาะ เอาพื้นๆไปก่อน อีกหน่อยก็ ประเพณีอีสานบ้านเราก็อะไรล่ะ คือเมน้อม บุญประดับดินนี่กับบุญข้าวสากกันไหนมันก่อนกัน บุญประดับดินบ่ เดือนไหน เก้าดับติ คำว่าทำบุญประดับดินเนี่ยส่วนมาก ด้วยความเชื่อเนาะ เป็นการทำบุญอุทิศคำว่าทำบุญประดับดินเนี่ยข้าวประดับดิน บุญข้าวประดับดินด้วยความเชื่อว่าเป็นการทำบุญอุทิศ ให้แก่บรรพบุรุษผู้ล่วงลับไปแล้วหรือคนตายญาติพี่น้องเราที่ตายไปแล้วเนี่ย แต่ประเพณีแถวบ้านเราก็คือการนำ เอาผลไม้เอาถั่ว เอาหอมแดงเอากระเทียมเอาปลาร้าเอา ปลาแห้งปลาอะไรเนี่ยมารวมกันในใบตองแล้วก็ห่อ ผลหมากรากไม้ยาสูบยาเส้นอะไร ห่อรวมกันในห่อเดียวแล้วก็ไปห้อยไว้ตามกำแพงวัดเนี่ย ที่จริงแล้วเนี่ยเห็นไหมอุทิศคำว่าทำบุญอุทิศมันต้องผ่านผู้รับทักษิณาทานก่อน มันถึงจะได้ปะ แล้วเวลาเอาไปห้อยเวลาไหน ตีสองตีสามเนี่ยเอาไปห้อย ถ้าจะเอาจริงๆเนี่ยพระก็ยังรับประเคนไม่ได้ปะ แล้วอาหารที่พระรับประเคนก็ไม่ได้ขบได้ฉันด้วยปะ มันจะฉันได้ยังไงล่ะปะเอาไปรวมกันไม่รู้อะไรสัมมาปีซี่เงียนอยู่บั่นจักแม่นหยังแน่ ตั้งแต่เฮาก็ยังบ่กินอยู่บั่นเปรตมันสิกินสัมมาบั่นแม่นบ่ ภูมิที่รับบุญอุทิศได้ก็คือภูมิของเปรตเท่านั้น เนี่ยบุญที่เราอุทิศไปเนี่ย แต่เราไปมองหาแต่เปรตข้างนอกบั่น แต่ไม่เคยมองหาเปรตที่มันอยู่ข้างในคือใจเราที่มีความโลภเนี่ย เนี่ยการอุทิศอย่างนั้นไม่สามารถรับได้ ถ้าจะเอาจริงๆนะ แต่ด้วยความเชื่อบัดเอาไปห้อยไว้ตามกำแพงวัดอย่างเงี้ย มีแต่กามันมากินเวลาสว่างมาแล้วเนี่ยหมาอย่างเงี้ยไปกิน นะอุทิศให้กาอุทิศให้หมาอุทิศให้มดอุทิศ ให้อะไรที่มัน เห็นไหมเปรตเป็นภูมิที่ กายละเอียดบัด แต่เราไปอุทิศแล้วเอาไปห้อยไว้ตามกำแพงวัดนะทั้งที่พระก็ไม่ได้ฉันบัด พระก็แค่รับ ประเคน ตีสองตีสามก็ไปสวดมนต์ทำวัดแล้วก็เอาข้าวสากเอาข้าวประดับดินนี้ไปถวายพระพระก็ ยะถาสัพพีแล้วก็อิมินาปุญญกรรมเมนะอุปัชฌายาคุณุตลาท่องบท กวดน้ำ ท่องบทอยัญจะโขอย่างเงี้ย หรืออทาสิเมอย่างเงี้ยสวด เนี่ย ของหยาบมันจะเอาไปให้เปรตกินได้ยังไงบ้างเคยเห็นเปรตเดินมากินไหม เห็นไหมทำด้วยความเชื่อบ้าง เนี่ย มันควรทำตั้งแต่ก่อนตายนู่นบาทเนี่ยคำว่าทำบุญอุทิศอุทิศให้กับตัวเองเนี่ยอุทิศให้เปรตที่อยู่ในใจเราเนี่ย มันจะดีกว่าไม่ต้องไปรอลูกรอหลานที่มันจะอุทิศให้หรอก นี่ไปรอมันไปหวังมันได้ยังไง ใจที่ยังมีกิเลสอยู่จะไปเชื่อมั่นได้ยังไงว่าตายไปแล้วมันจะอุทิศให้เรา จริงไหมแม้แต่ความคิดตัวเองมันยังเชื่อไม่ได้เลย แล้วจะไปเชื่อความคิดเชื่อคำพูดคนที่ยังมีกิเลสอยู่ได้ยังไง ว่ามันจะทำบุญอุทิศไปให้เราเนี่ย ควรจะทำให้พ่อให้แม่หรือให้พี่ให้น้อง ตั้งแต่ยังไม่ตายนู่นไม่ใช่ว่าใกล้จะตายแล้วมาเด้ออีแม่ ลูกสิหาแนวแสบๆไม่ให้กินเวลา แม่ไปนอนโรงพยาบาล ขยับตัวไม่ได้แล้วไปซื้อแต่ของดีๆมาบัดนี้อยากให้แม่ได้อยู่ได้กินตอนที่แม่แข็งแรงอยู่ไม่ซื้อให้ ตอนที่พ่อแข็งแรงอยู่ไม่ซื้อให้กิน พอตายไปแล้วจะ พอป่วยใกล้จะตายแล้วไปซื้อของอะไรไม่รู้ องุ่นไร้เม็ดอย่างเงี้ย ขนมอร่อยอร่อยอาหารที่อร่อยแม่ชอบบอกมาเลยจะไปซื้อมาให้กินมันจะกินได้ยังไงล่ะบัดคนใกล้จะตายมันเป็นยังไง เนี่ย มันไม่เอาอะไรล่ะคนใกล้จะตายนี่ดิน ธาตุดินนี่ หรืออาหารนี่เบื่ออาหารแล้วคนใกล้จะตายเนี่ย มันไม่รับแล้ว
เนี่ยจังแล้วบอก
เนี่ย
เออ
ธาตุดินนี้ก่อนเพื่อนคืออาหารมันจะไม่ค่อยกิน
เออเนี่ยสั่งไง
มันจะต้านก่อนธาตุดินนี่ที่เราจะกินข้าวเข้าไปนี่คือธาตุดินมา ต่อไปก็คือน้ำบัดเห็นบ่ผู้เฒ่าเพิ่นว่า
โอ้ยสักว่า
มีลูกมีเต้าเพราะได้ตักน้ำใส่ปาก มันแม้กระทั่งน้ำมันยังกลืนไม่ได้ ไม่มีแรงแม้กระทั่งจะยกแก้วน้ำมากินกลืนน้ำก็จะกลืนไม่ได้ตักน้ำกรอกปากเนี่ย มีลูกมีหลานไว้ตักน้ำใส่ปาก หมายความว่าคนเนี่ยมันจะค่อยๆธาตุที่มันจะเข้าไปในร่างกายของเรามันจะค่อยๆปฏิเสธเองโดยระบบธรรมชาติของมัน
โอ้ใส่เลยโอ้โห
ขั้นแรกเลยก็คือข้าว กินไม่ค่อยได้กินน้อยลงน้อยลงต่อไปก็กินข้าวไม่ได้เลย คนที่ใกล้จะตายนะสังเกตดูนะ นี่แต่ไม่ได้ 100% นะ คนที่ป่วยอาการล่อแร่ไม่ตายก็มี นี่ ต่อไปก็จะ กินน้ำได้ เล็กๆน้อยๆต่อไปแล้วก็จะกลืนน้ำ
พี่เฉย
ไม่ลง
สีแดงใจ
นี่ ลูกก็ตักใส่ช้อนแล้วก็เทหยอดลงไปอย่างเงี้ย ร่างกายก็จะเริ่ม ธาตุอื่นๆตัวก็จะเริ่มเย็นจากฝ่าเท้าขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วก็เย็นจากหัวลงมา คนที่ใกล้จะตายนะ ฝ่าเท้าก็จะเริ่มเย็นขึ้นมาเย็นลามขึ้นมาเรื่อยเพราะธาตุไฟอ่อนกำลังลงลมนี่ก็อ่อนลงเหมือนกันไป เห็นไหมมันประกอบไปด้วยกัน ไปหมด เกี่ยวกับเรื่องธาตุสี่เนี่ยเราสังเกตดูเวลาเราภาวนาเหมือนกัน ภาวนาเหมือนกันถ้าลมเปลี่ยนอย่างอื่นก็เปลี่ยน เนี่ยเพราะลมคือธาตุกลางในการภาวนาต้องสังเกตดูลม เนี่ย ภาวนาเพื่ออะไรภาวนาเพื่อ หมดรู้ บ่แม่นหูเบิดเด้การภาวนาเนี่ย ภาวนาเพื่อให้เบิดหู ถ้าหูเบิดแล้วมันเป็นธรรมส่วนเกินนะ เห็นบ่ธรรมส่วนเกินมีอยู่ที่คำถาม
มีครับว่า
ถามเข้ามาเลย เรายิ่งขี้เกียจพูดอยู่ <laughs>
คำถามของคุณสุปัญญา เวลาเดินจงกรมควรวางสติไว้ที่ลมหรือฝ่าเท้าครับ
เอาทั้งสองอย่าง มันจะละเอียดได้เร็ว คนที่เดินจงกรมอยากละเอียดได้เร็วเนี่ย สมมุติว่าเรา ใช้คำบริกรรมแนบไปกับลม แล้วก็เท้าเนี่ยก็ยกขึ้นพร้อมกัน ใช้ลมยาวๆเนี่ยสมมติว่าเท้าซ้ายเรายกเนี่ยเอาคำว่าซ้ายเนี่ย พอเราเริ่มยกเท้าซ้ายขึ้นเนี่ย เอาคำว่าซ้ายนี่เริ่ม แล้วก็ ลมที่ปลายจมูกนี่ตามมันดึงเข้าไปยาวๆลมช้าเท้าก็ยกขึ้นช้าเหมือนกันซ้ายสูดลมหายใจเข้าไป ลมหายใจเข้า ยาวๆเบาๆพอเท้าซ้ายแตะพื้นปุ๊บให้ลมเข้ามันสุดพอดี เนี่ย พอหายใจออก ขวาเนี่ยยกเท้าซ้ายขึ้นหายใจออกตามออกมา ยกเท้าขวาขึ้นเลยเริ่มต้นที่สะดือ หรือจะเว้นช่วง ถ้ามันเหนื่อยก็เว้นช่วงหยุดหายใจออกก่อน นี่ หายใจเข้าออกก่อนหายใจออกขั้นไว้ลมหนึ่งก็ได้ เพราะการเดินจงกรมนี้มันจะละเอียดได้เร็ว ขวาแล้วก็ยกเท้าขึ้น แล้วก็ เท้านี่ก็ก้าวไป พอลมออกสุดปั๊บให้เท้าแตะพื้นพอดี อันนี้มันจะได้สติ สติจะมีกำลังเร็วเพราะเรา ได้มีสติมากำกับลม คือกายละเอียดตัวนี้ แล้ว ความรู้สึกตัวหนึ่งจะ ชำเลืองดูในการก้าวเดินเท้าแตะพื้นให้ลมสุด ยกขึ้นให้เริ่มกำหนดลมเท้าแตะพื้นให้ลมสุดลมเข้าลมออกอย่างเงี้ย แล้วก็เอาคำบริกรรมคือซ้ายขวาซ้ายยาวๆเนี่ยให้เดินจงกรมให้เดินอย่างนี้ถ้าอยากละเอียดได้เร็ว นี่ต่อไปถ้าลมมีกำลังแล้วบัด ไม่ต้องมากำหนดที่เท้าแล้วบัด ลมมันจะสั้นมันจะยาวก็เรื่องของมันบัด ขามันจะเป๋ไปทางไหนก็เรื่องของมันขอให้เราประคองสติไว้กับลมหายใจวิ่งเอาก็ได้บัดถ้าฝึกตัวนี้ชำนาญแล้วให้ทิ้งขั้นตอนตัวนี้ หรือถ้าอยากทำในขั้นตอนก็กลับมาทำก็ได้ นี่ในการเดินจงกรม จะละเอียดได้เร็ว สติ สัมโพชฌงค์เจ็ดสติปัฏฐานสี่มันจะมีกำลังได้เร็วโดยไม่ต้องรู้ชื่อมันด้วย มันจะบริบูรณ์ในตัวของมันสมถะและวิปัสสนาก็จะบริบูรณ์ในตัวของมันเอง นี่มีอีกบ่
จากคุณเจียมรัตน์ครับ การเกิดปัญญา มาจากการฟังเทศน์การอ่านการศึกษาด้วยไหมเจ้าคะ
ปัญญาก็มีหลายระดับ ปัญญาในการฟังก็เกิดขึ้นได้แต่มันยังเป็นปัญญาขั้นสัญญาอยู่ อย่างที่เรามาฟังเนี่ยฟังแล้วสุดท้ายก็ต้องไปปฏิบัติเองเหมือนเดิม นี่ฟังเพื่อทำความเข้าใจ ไม่ใช่ฟังเพื่อจำนะ ที่ครูบามาพูดนี่เราอย่ามาฟังเพื่อจำนะฟังเพื่อทำความเข้าใจแล้วก็วางมันลงไปลงมือปฏิบัติมันจะวางในตัวของมัน นี่ปัญญาเกิดจากการอ่านการคิด การจำการได้ยินได้ฟังแต่ปัญญาที่แท้จริงที่พุทธองค์สอนคือ ปัญญาที่เกิดจากสมถะและก็วิปัสสนา ปัญญามากแค่ไหนก็ตามถ้าขาดกำลังของสมาธิไปกำกับเป็นปัญญาที่แฝงไปด้วยตัณหา หรือความอยากพูดอยากสอนอยากบอกคนนู้นคนนี้อยากแก้ไขคนนู้นคนนี้ นั่นคือปัญญาทางโลก ปัญญาทางธรรมคือ รู้ซื่อๆรู้อยู่กับลมเข้าลมออกนี่คือปัญญาทางโลก อะไรจะเกิดขึ้นก็ไม่แทรกแซงมันนั่นแหละคือปัญญา ถ้าไม่แทรกแซงกรรมก็ไม่เกิด นี่เมื่อกรรมไม่เกิดก็ไม่มีภพไม่มีชาติ นี่คือปัญญาที่แท้จริงอย่างนี้ไม่ใช่ไปรู้หมดนะหมดรู้ เอาดิน็อต <laughs> ผู้ใดมีก็ถามมา
จากคุณธนาสิริครับนั่งสมาธิแล้วลมหายไป ต้องทำอย่างไรต่อไปคะ
ใครล่ะรู้ว่าลมหายจะไปทำทำไมมันหายก็ปล่อยมันหายไป นี่ นั่นแหละคือปัญญาไอ้คนที่ไปรู้ว่าลมหายนั่นแหละ ปล่อยเลย ครูบาก็ตอบได้เท่านี้ นี่เดี๋ยวมันก็จะกลับมาเองตอนนี้มันมาหรือยังลม เอ๊ะ ตอนนี้ลมกลับมาหรือยังเห็นไหมมันเที่ยงไหมลมมันหายไปก็ไม่เที่ยง ลมหยาบก็ไม่เที่ยงลมละเอียดก็ไม่เที่ยง ลมไม่มีก็ไม่เที่ยงมันก็เป็นของมันอยู่อย่างนี้ นั่น รู้ถึงความไม่แน่นอนนั่นแหละ เอาทำไมเบิดละที
<laughs> หมดแล้ว
จันมีบ่ บ่มีเลย ท็อปมีบ่ ห่วย
พี่เอฟ
แสดงว่าคนสลาดขึ้นหลายเดี๋ยวนี้บ่ค่อยมีคำถามไหมไม่ซี่เฮาผู้ใดสิถาม สงสัยก็ถามได้ทุกสิ่งทุกอย่างแม้แต่เรื่องส่วนตัวครูบาก็ถามได้ เป็นคนมาจากไหน บ้านอยู่ไหนอำเภออะไรจังหวัดอะไรลูกใครพ่อชื่ออะไรแม่ชื่ออะไรถามได้หมด เมียชื่ออะไรอดีตเมียชื่ออะไรลูกชื่ออะไรถามได้หมด เพราะครูบาไม่มีปิดบังอยู่แล้ว
ครูบาครับ ปัญญา จากการศึกษา กับปัญญาจากวิปัสสนา ครับมันเหมือนกันไหมครับ
ปัญญาจากการศึกษาคำว่าศึกษา ศึกษาปริยัติปริยัติภายนอก ถามว่าเกิดประโยชน์ไหมเกิดประโยชน์ แต่ในเมื่อเราศึกษาแล้วถ้าเราไม่ลงมือปฏิบัติอันนั้นเป็นธรรมส่วนเกิน เพราะมันใช้ memory card นี่ไปบันทึกความจำพวกนี้ แต่ปัญญาอีกอย่างหนึ่งก็คือการลงมือปฏิบัติที่ประกอบไปด้วยสมถะและวิปัสสนา ถ้าเราจะบอกว่าวิปัสสนาโดยถ่ายเดียวก็ไม่ได้ เพราะมันขาดกำลังสมาธิไม่ได้ปะ มันถึง คนที่ฝึกอานาปานสตินี่มันถึงได้ ทั้งสมถะและก็วิปัสสนาไปในตัว โดยไม่ต้องไปคิดแยกแยะมันเลยว่านี่คือสมถะนี่คือวิปัสสนา มันจะรวบลงมาให้ในตัวของมันเอง ถ้าจะแยกประเภทให้ฟังก็คือลมคือสมถะ ตัววิปัสสนาก็คือความรู้สึกหรือสติที่ไปแนบกับลมหายใจเข้าหายใจออกเห็นไหมหายใจเข้าแนบด้วยสติได้สมถะวิปัสสนาไปในตัว แล้วมันจะวางในตัว ลมมีใครรักษาลมเข้าไว้ได้ไหมลมที่แล้ว ใครรักษาไปได้ไหมไม่มี ถ้าเราสติเนี่ยมันวางในตัวแล้ว หายใจออกมาเนี่ย ก่อนหายใจออกปุ๊บเนี่ยเราจะหายใจเข้าแล้วเรารักษาลมออกนี้ไว้ได้ไหมนั่นแหละคือปัญญาที่วางในตัว ไม่ต้องไปรู้คำตอบด้วย
ครูบาแล้วมันจะบรรลุธรรมยังไงครับถ้าแค่ดูลมหายใจอยู่
อ้าว มันจะบรรลุธรรมได้ยังไงเราก็ตอบไม่ได้หรอกเพราะเราไม่เคยบรรลุธรรมบัดนี้ นี่แต่เชื่อพระพุทธเจ้าตีล่ะ ในเมื่อพระพุทธเจ้ารับรองว่าอานาปานสตินี่ เป็นยอดแห่งกรรมฐาน ทำตามพระพุทธเจ้า เมื่อมันเข้าไปถึงสภาวะตัวนี้เราจะรู้เอง มันไม่มีใครเข้าไปวาง เมื่อถึงเวลาเหมือนเรากกไข่นะเหมือนแม่ไก่กกไข่เอา ไก่กกไข่นี่มีหน้าที่ไหมแม่ไก่ มันจะเอาจะงอยปากไปเจาะเปลือกไข่แล้วคาบลูกออกมา มันก็ต้อง กกไปเรื่อยกกไปเรื่อยเอาอุณหภูมิในร่างกายของมันในกกไข่ไปเรื่อย ไข่ฟองไหนที่มันไม่ใช่ว่าจะกกได้ทุกไข่ทุกใบนะไข่เนี่ย ไข่บางลูกก็ เน่าก็มี เนี่ยแต่ไข่บางลูกอุณหภูมิทั้งนอกข้างในมันได้ balance กันมันก็จะ บ้านเขาเอิ้นว่าบ่อออกมาเอง มันจะบ่อออกมาเอง มันจะฟักออกมาเองของมัน เนี่ยเรามีหน้าที่สร้างเหตุมีสติระลึกรู้ระลึกรู้อยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออก ศีลสมาธิปัญญามันจะเพิ่มกำลังขึ้นมาเองถึงเวลามันจะลงล็อกของมันเองมันรอวันที่เราว่างจากเจตนาเท่านั้นคนที่มีกำลัง เนี่ยเรื่องรายละเอียดไม่รู้จะอธิบายยังไง
จากคุณตั้มครับเวลาเราภาวนาพุทโธอาการมันหายใจไม่ออกเกิดจากอะไรครับ
ภาวนาพุทโธบ่ เขาสิวางใดหรือฮือบาดไหน เพราะว่าเขากับบ่เคยเป็นช่วงภาวนาพุทโธแต่คนที่ฝึกอานาปานสติสมาธิเนี่ยบางทีถ้ามันจะหายใจไม่ออกหรือมันจะล็อกมันจะแน่นมันจะสตาร์ฟเนี่ย ลมมันจะสั้นเข้าสั้นเข้าเองโดยวิธีธรรมชาติของมัน นี่ ครูบาเคยเจอสภาวะตัวนี้มาแล้วมันสตาร์ฟ อยู่ดีๆเนี่ยไปนอนดูลมแล้วเปิดเทศหลวงตาสินทรัพย์ฟัง ตอนที่ครูบาอยู่อำเภอม่วง30คนเดียว แล้วสภาวะตัวนี้เราไม่เคยเป็นบัด นอนดูลมเล่นๆเอามือค้างไว้บนหน้าอกเอามือทับเอามือ วางไว้บนหน้าอกลมอยู่ดีๆมันก็ถี่แล้วก็สั้นเข้าสั้นเข้าเห็นไหมเมื่อลมเปลี่ยนปุ๊บกายตัวนี้ก็จะเปลี่ยน กายตัวนี้ก็จะเริ่มแน่นขึ้น แน่นแล้วก็แข็งมาจากปลายเท้านู่น เหมือนสตาร์ฟไว้ มันจะแน่นมาจนถึงหน้าอกก่อน นี่มันจะรัดหน้าอกก่อน แน่นมาจากปลายเท้าเนี่ยนะลมก็ถี่เข้าถี่เข้าถี่เข้า พอมาถึงหน้าอกมันรัดปุ๊บเนี่ย ครูบาก็จะหายใจทางปากมันในเมื่อลมตัวนี้มันเริ่มหายใจไม่ได้แล้ว เราจะหายใจทางปากบัด พออ้าปากขึ้นขากรรไกรก็ล็อก นั่น หายใจทางปากก็ไม่ได้แล้วบัด เราทำยังไงบัด จิตเรามันส่งออกเพราะเราไม่เคยเป็น ส่งออกไปห่วงลูกห่วงเต้าห่วงพ่อห่วงแม่โอ๊ยกูจะมาตายอย่างนี้ ไม่ได้สั่งเสียใครเลยอย่างเงี้ย แล้วก็ระลึกขึ้นได้มันได้ยินเสียงเทศน์หลวงตาอยู่นะ มันรู้เรื่องหมดทุกสิ่งทุกอย่างแต่มันขยับเขยื้อนแล้วก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้มัน แต่เราก็ตั้งสติมันดึงความรู้สึกกลับมามันมีชีพจรเต้นอยู่ นี่ เต้นอยู่ตรงท้องน้อยนี่แวบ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 เราเอาความรู้สึกมาจับแล้วเห็นกำลังฌานมันเลี้ยงอยู่ข้างใน แผ่ออกไป สุดปุ๊บมันก็จะหุบเข้ามา ตัวนี้ยิ่งสบายบัน เราจะเห็นอาการแยกรูปแยกนามอย่างชัดเจน เพราะกายกับจิตมันจะโดนแยกออกเห็นไหมเราไม่สนใจกายแล้วนะตอนนี้ เราสนใจแค่ ตัวรู้ หรือเอาสติไปจับชีพจรที่มันเต้น เห็นไหมกายกับจิตมันแยกออกแล้ว เรามีหน้าที่รู้ซื่อๆแล้วก็ดูอาการทำงานของมันสภาวะหนักหนาสาหัสมากตัวนี้ แม้แต่จะอธิบายให้ฟังคนที่ไม่เจอสภาวะตัวนี้ไม่มีทางเข้าใจ นี่ต้องลองเข้าไป ถ้ามันเป็นปุ๊บลองสู้กับมันดูแต่อย่าไปแก้ไขนะบอกไว้ก่อนปล่อยเลย อย่าไปแก้ไขแค่ เอาความรู้สึกมาจับตรงชีพจรที่มันเต้น ถ้าตัวมันสตาร์ฟถ้าตัวมันแน่นมันล็อก ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เนี่ย มีอีกไหมคำถาม
จากคุณคันชิตครับ
เอาตีโป้งกันก็ได้
ตีโป้ง โทษทีครับ
<laughs>
สอบถามครับครูบาดูลมใหม่ๆจะเห็นแสงเห็นอะไรที่ไม่เคยเห็นและบางครั้งจะเบา พอเดี๋ยวนี้ทุกข์มากไม่รู้จะไปต่อหรือหยุดแล้วไปเริ่มต้นใหม่ครับ
สิไปต่อหรือสิพ่อซ้ำนี่ที่ไปต่อเสียพระพุทธเจ้า เกิดอะไรขึ้นก็ตามพระถล่มดินทลายก็อย่าทิ้งลม นี่ ไปถึงจุดหมายปลายทางแน่นอน เกิดอะไรขึ้นก็ตาม แสงบางทีมันถ้าเราภาวนาใหม่ๆเกิดเป็นความสงบขึ้นมาถ้าจิตบางทีมันละเอียดละเอียด เสียง หรืออะไรที่เข้ามากระทบ เนี่ย แม้แต่น้ำค้างหยดลงใส่หลังคากด ที่เราไปกางกดหรือ ใบไม้ร่วงใส่หลังคาเนี่ย แสงมันจะวาบขึ้นต่อหน้า เวลาเราหลับตาถ้าจิตเรามันสงบหรือจิตมันละเอียด บางทีก็ ถ้ามันกระทบเบาก็จะเหมือนฟ้าแลบแป๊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 บให้เราเห็น เกิดจากเสียงที่เข้ามากระทบ ใกล้ตัวเรา บางทีคนพูดอยู่ไกลๆนั่น แล้วเราจะได้ยินเสียงตัวนี้ชัดเจนมาก อย่างคนคุยกันอยู่ประมาณ 2-3 กิโลเนี่ยเมื่อก่อนครูบาก็เคยเป็น เหมือนเข้ามาคุยอยู่ใกล้ๆจนเวลาเราออกจากสมาธิมา แล้วเดินลงไปดูเลยเอ๊ะคนมาคุยกันอยู่แถวนี้หรือเปล่าทำไมมันได้ยินเสียงชัดเจนจังเลย แล้วเวลาคนคุยกันอะไรก็ตามถ้าจิตมันสงบเข้าไปแล้ว เสียงคนคุยปั๊บแสงมันจะวาบขึ้น เวลาเราหลับตามันจะมีแสงวาบขึ้น ตอนนี้ อาการพวกนี้มันจะมีอยู่ ถ้าจิตมันละเอียดหรือจิตมันสงบเข้าไปนะ
จากคุณคันชิตครับ ผมนั่งสมาธิแล้วมันวูบจะหลับ จะทำอย่างไรครับ
ดึงลมยาวเอ้ยดึงลมแรงๆหลง ใช้ลมหยาบๆแรงๆสูดให้ใจเขาสิหรือเบ่งลมก็ได้ เบ่งเฮ็ดคือแม่ม่านสิออกลูกเลย เบ่งลมเห็นลมมันขึ้นมาเลี้ยง สมองเพราะคนที่เกิดอาการง่วง เส้นเลือด เลือดมันเข้ามาเลี้ยงสมองได้น้อยลงมันจะเกิดอาการง่วง ให้เบ่งลมเหมือนคนท้องจะออกลูกลองใช้ดูหรือใช้ลมหยาบลมถี่เข้าถี่เข้า ตัวเราจะร้อนขึ้นเราจะไม่ง่วงมัน นี่คือวิธีแก้เอาลมมาแก้ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือไปล้างหน้าก่อน หรือลุกไปเดินจงกรม ถ้ามันยังง่วงอยู่มากเกินไปแล้วเราก็นอนเลย ตื่นขึ้นมาก็ดูลมใหม่อย่างเงี้ย ความเพียรไม่ใช่ว่าจะไปทำแต่ในขั้นตอนนะ ต้องให้มันได้ทุกอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนเนี่ย การภาวนาอย่าไปทำแต่ในขั้นตอน
คำถามจากคุณนิกจิรพัฒน์ค่ะ เมื่อเรานอนเราจะกำหนดจิตยังไงครับ
กำหนดจิตเรากำหนดลมดีกว่า จิตไม่รู้มันอยู่ตรงไหน นี่จิตไม่มีรูปร่างไม่รู้เป็นรูปร่างยังไง สติเป็นจิตก็ใช่บัด เนี่ยความรู้สึกเป็นจิตก็ใช่เวทนา สัญญาสังขาร วิญญาณนี่ก็จะเรียกว่าเป็นจิตก็ใช่เพราะจิตเป็นเรื่องของนามบัด อย่าไปใช้คำว่ากำหนดจิตถ้าจิตไม่มีหลักยึดไม่มีทางที่จะไปกำหนดมันได้มันก็เอาความคิดไปกำหนดความคิดอยู่นั่น มันก็ยังเป็นคิดซ้อนคิดกลับมาอยู่ที่ลมหายใจ นี่นอนยิ่งดูลมชัดสำหรับครูบานะ นอนหงายนี่ยิ่งดูลมชัด ตามรู้ตามดูลมเข้าลมออกเนี่ย เดี๋ยว กายมีกำลังมันจะเห็นความคิดเอง ดูกายเห็นจิต จิตก็คือเรื่องของนามคือเรื่องคิดดีคิดชั่วนี่หรือเรื่องของจิตหรืออาการของจิตก็ว่าได้เนาะ ไปซ้อมเอาเดี๋ยวก็เป็น
จากคุณสมควรครับ สภาวะ อนาคามีลักษณะอย่างไรครับ
จักเลยเด้อบ้านบ่เคยเป็นจักเที่ย <laughs> จักแต่หน้าข้างัวไปยังสั่นแล้ว <laughs> เนาะ หน้าข้าผัวไปยังสั่นหน้าข้าเมียไปยังสั่น หน้าข้ามีย้อนมันฆ่าน่ะมันจึงมีเข้าใจบ่ <laughs> ภูมิจิตของพระอนาคามีบ่เอาตามปริยัติเนาะ เราก็ไม่เคยเป็น เราก็ไม่รู้จะตอบยังไง สำหรับภูมิจิตของพระอนาคามี คนที่ ตอนที่เป็นมนุษย์อยู่เนี่ย ก็ยังถือว่ายังไม่หลุดไม่พ้นนะ ถ้าอนาคามีเต็มภูมิคืออรหันตมรรค แต่ยังไม่ได้อรหัตผลนะยังมีมานะอยู่ยังมีความหลงอยู่ ยังพอใจในฌานอยู่ ยังพอใจในสุขในสมาธิอยู่ ยังมีความหลงอยู่พูดง่ายๆยังมีโมหะอยู่หรือมานะว่าตัวเองเสมอคนอื่นตัวเองสูงกว่าคนอื่น ตัวเองต่ำกว่าคนอื่นอยู่ มันยังมีความรู้สึกพวกนี้คือความกลัวกลัวอะไรกลัวมันเสื่อม นี่ถึงขั้นพระอนาคามีเต็มภูมิกำลังสมาธิเชื่อมต่อเป็นสายน้ำเลยนะ เนี่ยคนที่เป็นมนุษย์อยู่นะที่มีกายหยาบเป็นมนุษย์เนี่ย แต่พระอนาคามีจะไม่กลับมาเกิดอีก ถ้าเกิดเราตายในตอนที่เรามีภูมิจิตของพระอนาคามีแล้วแต่ความละเอียดของจิตบัด จะไปเกิดอยู่บนชั้นพรหมของพระอนาคามี หรือห้องแลบโดยเฉพาะของพระอนาคามี นี่ คือห้องแลบของพระอนาคามีจะไม่เกี่ยวกับ พรหมชั้นอื่นๆแต่เป็นผู้ไม่กลับมาบัด สำหรับคนที่บอกว่าพระอนาคามีกลับมาเกิดในกายหยาบกลับมาเกิดเป็นนู่นเป็นนี่ อันนี้ครูบาก็ไม่ได้บอกว่า โกหกเรื่องอะไรนะเข้าใจไหม แต่มันไม่มี ประเภทนี้ไม่มี ที่จะกลับมาเกิดเป็นพญานาคที่จะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ อีกคนที่ตายในภูมิจิตของพระอนาคามีมีแต่จะขึ้นไปสู่ชั้นพรหมสุทธาวาส เนี่ย หนึ่งอวิหาสองอตปา สามสุทัสสา สี่สุทัสสีห้ากนิฐานี่คือชั้นพรหมของพระอนาคามี ไม่มีทางที่จะกลับมาเกิดกายหยาบมาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานไม่มีทางแน่นอน นี่มีแต่จะ ขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆบ้านเขาเอิ้นว่าหม่นไปเรื่อย หม่นไปเรื่อยเขานิพพานอยู่บนชั้นพรหม อยู่สุทธาวาสพุ่นแต่พวกนี้เสียเวลา เสียเวลามากวันหนึ่ง ของชั้นพรหมของพระอนาคามีตั้งแต่อวิหาขึ้นไปจนถึงอกนิฏฐาเนี่ย ละเอียดมากบัดแม้แต่พรหมโลกนี้ก็ละเอียดสุดๆแล้ว แต่พรหมของชั้นพระอนาคามีนี้ยิ่งละเอียดเข้าไปอีก วันหนึ่งของชั้นพระอนาคามี โดยประมาณนะโดยการคิดคำนวณโดยการคาดคะเนนะครูบาก็ไม่แม่นเรื่องปริยัติ วันหนึ่งเขานี่ เปรียบเสมือนเอาก้อนน้ำแข็งมาวาง กับก้อนหินมาวางเทียบกันเนี่ยก้อนน้ำแข็งเท่ากันกับก้อนหินเท่ากัน ก้อนน้ำแข็งละลายไปไม่รู้กี่ก้อนก้อนหินก้อนนั้น จนกว่าก้อนหินก้อนนั้นมันจะสลายลงมาเหมือนก้อนน้ำแข็ง นี่แหละวันหนึ่งของเขา เทียบกับเมืองมนุษย์นะอันนี้อาจจะคาดเคลื่อนอยู่นะคือครูบาคาด พูดเปรียบเทียบให้ฟังแล้วมันจะเสียเวลาขนาดไหน ในเมื่อเรามีกายหยาบแทนที่จะมาตัดกระแสการปรุงแต่งในตอนที่เรามีกายหยาบเป็นมนุษย์เนี่ย สำหรับครูบามองว่าพระอนาคามีนี่ ยังเป็นผู้ประมาทอยู่นะ เนี่ยแต่ไม่ได้ว่าตัวเองเป็นอะไรนะเข้าใจไหม อย่าตีความหมายนะ ยังเป็นผู้ประมาทอยู่ในการที่เราได้ยินได้ฟังพ่อแม่ครูบาอาจารย์พูดเกี่ยวกับเรื่องภูมิจิตของพระอนาคามี นี่ ไม่กลับมาเกิดอีกเป็นแปลว่าผู้ไม่กลับมา